แก๊กแก๊กแก๊ก
สายยัง
หายแล้ว
เฮ้ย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 ไม่เข้าข้างเสาไฟ
โอ้ย
อุ้ย
สองโล
มันเข้าข้างออกมาออกมา อืมมานี่เอานี่เอานี่นี่ เกี่ยวไงวะน่ะ เฮ้ยเอาไอ้นั่นน่ะ เอาลงไปดิ <laughs> ลงไปหนีบดิ
โอ้โหจะโล่งไง
อ่ะเดี๋ยวอ่ะงั้นเดี๋ยวถือนี่ก่อนเดี๋ยวลองลากขึ้นมา ได้ป่าวะ อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งดิ้น
มันกินแต่เหยื่ออย่างเงี้ยนะครับปลาที่เนี่ย
เดี๋ยวปืนค้าไว้ก่อนจะเพิ่งปล่อย
สองโล
ถ่ายนิ่งถ่ายนิ่ง
ออกไงพี่กดกล้องเลยป่ะ
ไม่ใช่กดรูปกล้องเดี๋ยว
นี่ไง
อืมไม่ใช่เลื่อนไปก่อนออกยัง